นุ้ยต้อง ส่งคนไปสู้กับคาริสาแล้ว
ไปเองไหมจะไปเองไหม
ไปเองไหมพี่
กลัวหน้าม้าแตกเปล่าตอนล้มอ่ะ
อย่างนุ้ยต้องเจอกับเฟิร์นเท่านั้น
นุ้ยต้องเจอกับเฟิร์น
เท่านั้น
แต่เฟิร์นไม่ขอเจอใครเลย ในเพลงนี้ นุ้ย
เอาละคือ
นุ้ย
ตาเป็นตา
ไปถอดวิกแล้วมาขึ้น
นี่นุ้ยถามจริง
ว่ายาย
ๆระหว่างหน้าแตกกับหน้าม้าแตกเรากลัวอะไรมากกว่ากัน
กลัวหน้าม้าแตกมากกว่า
รอบตัดสินของบักแตงโม
โอ้จะไม่ต้องอองตอง
เริ่ม
โอ้มัน
คนเลิกลักเลยอ่ะแบบ ขึ้นไม่ทันอ่ะขึ้นไม่ทันจริงๆเพราะฉะนั้นเขาต้องตกไปนะเกมแรกนะคะเกมบริเวณ
เดี๋ยว ยายเดี๋ยว
เสมอคะ
อะไร
พูดว่าอะไรนะ
อะไรนะ
จบแล้วเหรอ
จบแล้วไง แพ้ ด้วยความรวดเร็วนะคะเกม
โอ้
บริเวณบ่อน้ำหลังบ้านของคุณยายนะคะดวลไมค์คาราโอเกะทีมใบเฟิร์นชนะไป
ย